Cherprang TV
รอนักเรียนจนหลับเลยอ่ะ โอ้ยดูสิ
เอา คุณครูหลับ สงสัยรอเรานาน โอ้ยโอ้ย
ห้า
เฮ้ย
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
ข้ามนิ้วนี้ไปได้ไงครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
วันนี้คุณครู เฌอปรางจะมา จะมาสอนนับเลขนิ้วกันนะคะ
โอเค
แล้วนักเรียนมาหรือยังคะเนี่ย
ยังไม่มาค่ะ
อ่ะเรียกนักเรียนมาได้แล้วเนี่ยโอ้โหรอนักเรียนตั้งนานแล้ว
นักเรียนนักเรียน
รอนักเรียนจนหลับเลยอ่ะ โอ้ยดูสิคุณครูรอนักเรียนจนหลับไปแล้ว เอาคุณครูจับมือฉันจะไปไป
เอา คุณครูหลับ สงสัยรอเรานาน
เออ เธอนั่นแหละช้า
คุณครูครับ
คุณครูคะตื่นได้แล้วค่ะ
คุณครูครับตื่นได้แล้วครับ
คุณครู
คุณครูครับ
ตื่นได้แล้วค่ะคุณครู ตื่นได้แล้วค่ะ
มาสอนนักเรียนได้แล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
รอนาน
รอนานเหรอครับ
โอ้โหรอนานเลยคุณครูหลับเลย
โอ้โห โอเค โอ้
เห็นอะไรแวบๆอ่ะ
อะไร
เธอหันไปทางนู้นสิ
อะไร
คุณครู เอาหันไปทางนู้นค่ะ
ทำไมมีอะไรเนอะ มีอะไร
คุณเห็นไหมคะคุณเห็นไหมคะ
มีอะไรครับ โอ้ยโอ้ยอะไร
เจฟฟี่
เฮ้ยอะไร อะไรอะไรเดี๋ยวก่อนแล้ว
Stand down. Hey, hey! What did I just say? Delta, I see you.
ก่อนแล้วก่อนอะไรทำไม
อ้าวก็ข้างหลังเธอมีเขียนไว้ว่าเชิญเตะฟรีอ่ะ
ข้างหลังไหน ใครแกล้ง
อ้าวเธอไปโดนใครแกล้งมาเนี่ย
ใครแกล้งเนี่ยโอ้โหเจ็บเลยเนี่ย
เออ
มามามาเรียนคุณครูมาสอนเร็ว
ใครเอาไปปิดไว้เชิญเตะฟรี
มา
อืมอ่ะ เชิญเตะฟรีโอ้โห เธอ
อะไรครับ
ทำไมผมตั้งมาเลยอ่ะวันเนี้ย
ไปดูหนังผีมาครับสยองขนลุกมันไม่ลงสักทีเลยเนี่ยสามวันแล้วยังไม่ลงเลยเนี่ย
ทีหลังอย่าดูหนังผีนะคุณครูก็ชอบดูหนังผีใช่ไหมใช่ไหมแล้วคุณครูก็กลัวใช่ไหมคะ
อืม
เก่ง
ฮะ
กันเอง
ผีกางเกงมีผีกางเกงด้วยโอ้อะ
ผีกางเกงด้วย ผีกางเกงเป็นยังไงคะ ผีกางเกงเป็นยังไงคะคุณครูเอ้า
เอ๊ะวันวันวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันล่ะ
เดี๋ยวคุยเรื่องผีกางเกงก่อนสิ
โอ้ยไม่เอาครับกลัวนี่ผมยัง
เดี๋ยวคุณครูผีกางเกงเป็นยังไงคะ
ไม่รู้
เอา ไม่รู้แล้วคุณครูกลัวไหม
กลัว
กลัวด้วยอ่ะไม่รู้ว่าผีกางเกงเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอนอะไรคะ
เนาะ ผีกางเกง นับหนึ่ง
สอนนับเลขใช่ไหมคะเออเพราะว่าดูในตารางเรียนแล้วคุณครูบอกว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนนับเลขค่ะ อืม นับยังไงคะคุณครู
หนึ่ง
ดูอย่างนี้ครับ
ทำยังไงคะ
หนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็นสอง
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเห็นไหมเธอนี่หนึ่งสองโอเคค่ะต่อไปค่ะ
อ๋อหนึ่งเหมือนกับ สอง สองโอเค ต่อไปครับ
สองบวกสองกลายเป็นสี่
สองบวกสองกลายเป็นสี่หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมคะ
สองบวกสองกลายเป็นสี่ ก็ถูกครับผมโอ้โหเก่งครับ
อ่าต่อไปค่ะ
สามบวกสามกลายเป็นห้ากลายเป็นห้ากลายเป็นห้า
เฮ้ย
เฮ้ย ไหนครับไหนไหนห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
สามบวกสามกลายเป็นห้าเอ้
สามบวกสามเฮ้ย
ยเฮ้ยเกิดอุบัติเหตุครับ อ่ะ
สามบวกสามกลายเป็นห้าเหรอคะคุณครู
สาม เดี๋ยวผมลองนับนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ถูกครับผม
อ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าว ไหนคุณครูนับไปดูสิคะนี่นับนิ้วนี้ก็ได้ค่ะนับนิ้วหนูค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ้าว
อ้าว
มันกลายเป็นหกสิครับครู
แล้วกลายเป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็นเท่าไหร่คะ
หกค่ะ
โอเคค่ะต่อไปค่ะ
โอเค ต่อไปครับ
ห้าบวก
อ้าว
อ้าว
แล้วสี่นะคะ
สี่ครับสี่บวกสี่
สี่ กลายเป็นห้า
อ้าวสี่บวกสี่กลายเป็นเท่าไหร่นะคะ
ฮะ อ่ะลองนับครับสี่บวกสี่กลายเป็นห้าแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ้าว
กลายเป็นเท่าไหร่คะ
เจ็ดค่ะ
อ้าวเจ็ดอีก
เอาใหม่ครับนับใหม่ครับ
นิ้วนิ้วนี้นับไม่ถูกอ่ะนับนิ้วแม่ค่ะเอ้ยนับนิ้วแม่หนูค่ะเด็กหญิงแม่หนู
หนึ่ง
เอาใหม่ค่ะ
เอาครับ
หนึ่งสองสาม
เอาข้ามนิ้วนี้ไปได้ไงครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมนับให้ดูครับเอาโชว์โชว์
อ่ะเดี๋ยวให้ให้คุณครูนับค่ะคุณครูคะนับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ถูก
ค่ะ
อันนี้ต่อเลย
หนึ่งสองสามสี่
เป็นเท่าไหร่คะ
ห้า
คุณครูคะคุณครู
จบกัน
เอ้า
คุณครู
ก็ห้าไงคะ
อ่ะนับใหม่ค่ะอ่ะเด็กชายเอสลองนับสิ
เอ้า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่บวกสี่ก็กลายเป็นห้าค่ะ
เอออ้าวนับใหม่นี่อ่ะ
เออไหนไหนผมลองนับใหม่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเออกลายเป็นห้าโอ้ยใจใจเอาใหม่ใหม่ ไม่เอาไหมเอาไหม
คุณครูปวดหัวแล้ว
ครูปวดหัวแล้วเอาไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปดอ้าว
ผมนับได้แปดครับคร
อ้าวคุณครูลองนับใหม่สิคะ
ู
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอ
นั่นนับได้แปดโอ้โห
อแปดค่ะแล้วสรุปแล้วสี่บวกสี่เป็นเท่าไหร่คะ
แปดค่ะ
ถูกค่ะเยี่ยมอ่าต่อไป
โอเคค่ะ คุณครูต่อไปอะไรครับ
ห้าบวกห้ากลายเป็นเจ็ดห้ากลายเป็นเจ็ดห้ากลายเป็นเจ็ด
เฮ้ย ห้าบวกห้ากลายเป็นเจ็ดไหนลองนับเอาวางไว้ครับผมจะนับให้ดู
เดี๋ยวให้คุณครูนับค่ะเอาคุณครูนับมือแม่ค่ะเอ้ยนับมือเด็กหญิงแม่หนูค่ะอ้าวห้าบวกห้ากลายเป็นเท่าไหร่คะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เป็นเท่าไหร่คะ
เออ
สิบ
เย้
โอ้ย
ห้าบวกห้ากลายเป็นสิบค่ะโอเคค่ะวันนี้เรามาสอนนับเลขกันแค่นี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องโอเค
ใช่ค่ะ
เอาแล้วถ้าหนึ่งบวกสองเป็นเท่าไหร่คะ
สนุกสนุก
กลายเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ
อ่ะไหนคุณครูลองนับสิคะ
หนึ่งสองสาม
กลายเป็นเท่าไหร่คะ
สามค่ะ
โอเค
ถูกค่ะแล้วถ้าหนึ่งบวกสามกลายเป็นเท่าไหร่คะ
สี่ค่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
ถูกเงเก่ง
ถู ก เอ อแล้วถ้าหนึ่งบวกศูนย์กลายเป็นเท่าไหร่คะ
สิบค่ะสิบค่ะสิบค่ะ สิบค่ะ
หนึ่งบวกศูนย์กลายเป็นสิบถูกต้องครับครูเก่งมากจับมือเลยครับโอ้โหครูเรียนโรงเรียนไหนครับเนี่ย
โรงเรียนมารีรัก
โรงเรียนบาลีรักษ์นะครับผม
หนึ่งบวกศูนย์กลายเป็นเท่าไหร่คะ
สิบค่ะ
โอ้โหพูดมั่นใจมาก
มั่นใจครับผมสิบโอเคครับ
หนึ่งบวกศูนย์เป็นเท่าไหร่คะ
สิบค่ะ
นี่เห็นไหม
หันหน้าไปทางนู้นสิหนึ่งบวกศูนย์กลายเป็นเท่าไหร่คะ
สิบค่ะ
เออ
สรุปแล้วหนึ่งบวกศูนย์ก็คือได้ ได้หนึ่ง
ได้หนึ่ง
ได้หนึ่งนะคะเพราะว่าศูนย์ไม่มีค่านะคะศูนย์ไม่มีค่ามันก็จะเหลือแค่หนึ่งนิ้วถูกไหมคะคุณครู
เออโอเค
ค่ะ
เออ
โอเคค่ะไปขอ
ค่ะ อ่ะมาคุณครูมานั่งตักแม่หนูค่ะ คุณครู ดูคุณครูสิโอ้โห
โอเคโอเคมา เรามาจบคลิปกันดีกว่า
หนึ่งบวกศูนย์เป็นเท่าไหร่คะ
หนึ่งครับ
โอ้ยคลิปหลุดเลย
อ่ะมา
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ คุณครูเฌอปรางก็มาสอนนับเลขเนาะก็
นับนิ้ว
เล่นนับนิ้วนับนิ้วกันแบบขำๆเนาะ
ครับสนุกสนุก
สนุกสนุกยังไม่ต้องไปคิด
อย่าไปซีเรียสนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับผมสนุกสนุก
ค่ะ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อันอันนี้เขาเรียกว่าแกล้ง
อืม
แกล้งแกล้งแกล้งทำ
อืม
เดี๋ยวพอไปถึงห้องก็กระโดดโลดเต้นเหมือนเดิมใช่ไหมพ่อ
ใช่
บ๊ายบายค่ะ
โอเคบ๊ายบายครับ
ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
อือหือ